งานนี้คืนสภาพเดิมนะครับ นี่ ต่อทะเบียนใช่ไหมตาล จะต่อทะเบียนนะครับ จะคืนสภาพเดิมก่อนนะครับ สักอาทิตย์หนึ่ง
ហើយតែផ្សេងទៅបែបរូបនោះសថ្ងៃនេះគេ
ลายรออุ้ย อาดาโลมาหลับเลย
លោកវិញយ៉ា
ตอนนี้นะครับก็กำลังคืนสภาพ ให้เป็นรถธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ เพื่อจะเปลี่ยน เพื่อจะ <coughs> เอาไปต่อทะเบียนนะครับ ไปต่อทะเบียนนะครับ ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนชุดล้อ นะครับ พอดีด้านหน้าเรามีปัญหานิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า ดุมนะครับเวฟนะครับ ตัวดำนะครับมันไม่มีนะครับ ก็เลยใช้เป็นของดรีม นะครับ มันก็เลยงึกงักงึกงักนิดหนึ่งนะครับ
ដល់គុណទី 3
แต่ช่างตาลเอาอยู่แล้วนะฮะ
អបើទី3
ส่วนช่างทีนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะถอด ตอนนี้ใส่ได้แล้วเดี๋ยวใช่ไหมนี่
ได้แล้ว
เอาตัวโหลดออกคืนแล้วนะครับ ใส่ตัวเดิมนะครับ ต่อทะเบียนนะครับ ต่อแบบ แต่งนะครับ ใส่ล้อเล็กหน้าหลัง ปาดบงปาดเบาะท่อดงท่อดัง โหลดหน้าโหลดหลัง ยางเล็กขอบโลไม่ผ่านนะครับ ก็เลยต้องมา คืนสภาพก่อนนะครับ
เอาเข้าไหมก็เอาเข้าสองคนเลย ละรอย
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย นี่เอาตัวโหลดไปน้องเขาด้วย ขาตั้งเปลี่ยนหรือยัง ฮะ
เขาต้องเปลี่ยน
ขาตั้งที่ไหนไอ้ตัวโหลดอีกข้างหนึ่ง ข้างหน้าโอเค เช็ดบังโคลนให้ด้วย เดี๋ยวลองรอบหนึ่งไปตาเลย เสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้าเวฟ110 i ปี 2014 ดำหน้าดำหลังนะครับ คืนสภาพเพื่อจะไปต่อทะเบียนนะฮะ